เมื่อตอนเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ยมีการบรรพชาสามเณรนำร่องจังหวัดละ1แห่งด้วยนะ แห่งหนึ่งประมาณสักเฉลี่ยก็50รูปทั้งประเทศประมาณ 3,500 รูป ก็อบรมกันโอ้โหออกมาบอกว่าเป็นภาพที่น่าปิติมาก คือให้คุณครูเอาสิ่งที่ได้เรียนเนี่ยได้ศึกษาเห็นว่าเราทำอย่างนี้นะ แล้วก็ไปชวนเด็กๆเริ่มจากเด็กดีก่อนเลยเนี่ยว่ามาบวชซี่เป็นการนำร่องเพื่อหาข้อมูลเตรียมความพร้อมในการบวชใหญ่ในเดือนเมษาปี 256 ที่จะถึงนี้เนี่ยออกมา เป็นภาพที่น่าปิติมาก ภาพเก่าๆที่เราเคยโหยหาเป็นภาพในอุดมคติจินตนาการมันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในชนบทเนี่ยบางที่กำนัน action ด้วย นอกจากไปชวนมาบวชเสร็จแล้วเนี่ยแบ่งบุญนะให้กับชาวบ้านหมู่บ้านต่างๆตำบลนี้มี17หมู่บ้านหมู่บ้านนี้มารับบุญวันละ10คน หมุนกันมาวันละ10คน10คน10คนทีละหมู่บ้านเนี่ยมาหุงหาภัตตาหารเลี้ยงสามเณร คุณครูผู้ชายมานอนเป็นเพื่อน คุณครูผู้หญิงหมุนกันมารับบุญวันละ3คน คอยดูแลการถวายภัตตาหารดูแลประสานงานเรื่องธุรการการต้อนรับผู้ปกครองญาติโยมที่มาเยี่ยมนี่เป็นต้น เป็นการรวมพลังกันหมดเลยคณะสงฆ์ก็ลงก็ให้การอบรมอย่างเต็มที่แล้วเด็กเนี่ยบอกหน้าตานี่ไบรท์มากเลย เด็กต่างจังหวัดแท้ๆนะทางอีสานเนี่ยมองหน้าถ้าไม่บอกแล้วเราก็นึกว่าเด็กอยู่โรงเรียนดังๆในกรุงเทพเลยแหละ คือหน้าตาสดใสแววตาเนี่ยโอ้โหเป็นประกายแวววับเลย แล้วก็ตื่นตัวในการเรียนรู้เขาบวชแล้วก็มีความสุขด้วยนะ มีอยู่คนหนึ่งน่าสนใจตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะเพิ่งอยู่ป.1 ป.2 เองปกติเราจะรับเนี่ยป.4 ขึ้นไป นี่ขอมาบวชด้วย บอกหนูไหวเหรอบอกไหวเอามารายงานตัวให้พระอาจารย์ดูจนกระทั่งพระอาจารย์เอารับรองว่าบวชได้ มาบวชแล้วตั้งใจเป็นพิเศษเลย อุ้มบาตรนี่เรียกว่าไปบิณฑบาตเนี่ยนะ บาตรใหญ่กว่าเรียกว่าท่อนตัวเขาอีกเนี่ยเดิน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 ไปได้ 2-3 บ้านก็ต้องเรียกว่าให้พระอาจารย์ช่วยถือบาตรหน่อยแล้วก็สลับมือมันเมื่อยแล้วมาอุ้มบาตรแล้วเดินต่อก็สู้ บางท่านเนี่ยเป็นลูกของผู้บริหารระดับสูงของ เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขในเขตพื้นที่การศึกษานี่นะก็ขอมาบวชด้วย แล้วคุณพ่อมาแอบเล่าทีหลังว่า ปกติเนี่ยเป็นคนที่ติดเกมมาก เล่นเกมดึกดื่นๆทุกคืนเลยห้ามยังไงก็ไม่ฟังที่บ้านก็จนปัญญาต้องตามใจแล้ว พอมาบวชปั๊บเนี่ยไม่ได้เล่นเกมแน่นอน แล้วบอกว่าเจ้าตัวบอกมีความสุขมาก ถึงวันกำหนดจะสึก ไปผัดผ่อนกับโยมพ่อโยมแม่แล้วบอกว่ายังหาพระอาจารย์ที่เหมาะสมจะสึกให้ไม่ได้เลยงั้นขออยู่ต่ออีกวันหนึ่ง ขอต่อวันบวชทีละวันทีละวัน 2-3 วันจนถึงวันสุดท้ายก่อนจะเปิดเทอมถึงจะยอมสึกเนี่ย นี่เป็นอย่างนี้ ทุกคนมีเชื้อพลังแห่งความดีอยู่ในใจ เพียงแต่ว่าถูกสิ่งต่างๆมาบดบังเหมือนดวงแก้วที่ส่องประกายแวววาวแล้วก็มีกิเลสมาบดบังมีฝุ่นละอองมาบดบังเนี่ย พอมีการขัดถูซะหน่อยดวงแก้วก็ยังคงเปล่งประกายพลังแห่งความดีในใจเขายังเปล่งประกายออกมาอีกเหมือนเดิมเช่นเดียวกัน เรามีการส่งทีมไปสำรวจจุดอบรมต่างๆทั่วประเทศเพื่อดูว่าเป็นยังไงบ้างเพราะการบวชนี่เป็นการบวชนำร่องต้องการข้อมูลมาปรับทุกอย่างให้ลงตัวรองรับการบรรพชาใหญ่ ในช่วงซัมเมอร์หน้า ทีมงานไปสำรวจเนี่ยวิ่งไปเยี่ยมแต่ละที่ละที่ทั้งวันนะจริงๆเหนื่อยแต่บอกว่าไปแล้วชื่นใจมากเพราะแต่ละที่เจอแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ยมีเรื่องราวมากมาย ที่เขามาเล่าขานให้ฟังเนี่ยแล้วคุณครูเองพอได้อบรมเสร็จแล้วพอกลับไปทำงานพัฒนาโรงเรียนได้ดียังไง พอรู้ข่าวมีเจ้าหน้าที่ส่วนกลางมาเยี่ยม อยู่ห่างไป 2-3 ชั่วโมงอุตส่าห์ขับรถมารอรับแล้วก็มาเล่าให้ฟังเอาภาพมาให้ดูว่า อบรมเสร็จแล้วไปพัฒนาโรงเรียน เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดียังไงเขาปลื้มใจนะยอมลงแรงขับรถ2 ชั่วโมงมาไกลๆนะมาให้ดู ก็เลยบอกโอ้โหทำได้ดีขนาดนี้เดี๋ยวอบรมคราวหน้าขอเชิญมาเป็นวิทยากร เพื่อเล่าประสบการณ์ถือเป็น best practice เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นด้วยเขาบอกยินดีเลยยินดีรับด้วยความเต็มใจ นี่คลื่นแห่งความดีจากคุณครูกำลังขยายไปถึงนักเรียนทั้งประเทศทุกหย่อม บ้านในประเทศไทยแล้ว สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้น ต้องบอกว่าที่พวกเราเองมาช่วยกันสร้างศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จสร้างศูนย์ฝึกอบรมธรรมทายาทพระราชภาวนาวิสุทธิ์ไว้เนี่ยใช้ประโยชน์คุ้มค่ามหาศาล 4 เดือนเศษที่ผ่านมาอบรมเนี่ยไม่หยุดเลยเรียกว่าแทบเป็นแบบ non stop คือเสร็จรุ่นนี้วันนี้รุ่งขึ้นอีกรุ่นหนึ่งเข้ามาเวียนกันมาตลอดเนี่ยแล้วใช้กันเต็มที่ในพรรษาพระภิกษุก็ยังอยู่จำพรรษากันอยู่ถามว่าถ้าทำไงดีล่ะ พระท่านก็บอกว่าท่านพร้อมเสียสละเพราะฉะนั้นเมื่อมีคุณครูจะมาอบรมอย่างนี้เนี่ย ขยับที่กันคนละครึ่ง ฝ่ายพระก็มาอยู่ทางด้านซีกเหนือของศูนย์ฝึกอบรมธรรมทายาทพระราชภาวนาวิสุทธิ์ ที่ไม่พอชั้นล่างก็ กั้นสแลนหน่อยแล้วก็อยู่ได้ คุณครูเองมาอบรมข้างบนไม่พอข้างล่างก็กั้นสแลนอีกเหมือนกันแล้วก็วางเตียงแล้วก็อยู่อบรมกันอย่างนั้นเนี่ย ที่อบรมเองก็ อบรมแบบคล้ายๆธรรมทายาทเนี่ยนะ ทุกคนก็สู้กันแต่ว่า หลวงพี่และก็ทีมงานการอบรมทั้งหมดก็ไปตรวจดูตลอดไปเยี่ยม เราพบว่า ถ้าจะให้การอบรมได้ผลเนี่ย หนึ่งตัว ห้องอบรมเนี่ยถ้ามีการกั้นห้องแล้วก็ ติดเครื่องปรับอากาศจะช่วยทำให้หนึ่งเรื่องอุณหภูมิตัดปัญหาเรื่องนี้ไปเพราะว่าถ้าอากาศร้อนเขาก็สู้ก็ไม่ได้บ่นอะไรนะแต่ว่ามันจะง่วง แล้วก็การรับรู้จะนำนั่งสมาธิสังเกตอารมณ์ความต่อเนื่องเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดปรับอากาศได้ปั๊บหนึ่งอุณหภูมิคุมได้ อันที่สองคือว่ากันปัญหาเรื่องกลางคืนเรื่องยุงกลางวันเรื่องแมลงวันที่จะมารบกวนเนี่ยแล้วก็ พออยู่ในห้องปั๊บเวลาอบรมเราก็ปิดม่านทำให้ไม่มีการดึงสายตาไปข้างนอกสมาธิจะรวมศูนย์อยู่ที่พระอาจารย์และการศึกษาธรรมะ ประสิทธิภาพการอบรมเนี่ยจะได้เต็มที่ขึ้นไปดูว่า มีความจำเป็น เพราะว่าการอบรมเนี่ยเราเพิ่งเริ่มต้นมายังต้องทำต่อเนื่องไปอีกหลายปี กว่าคุณครูจะหมดอีกเป็นปีเสร็จแล้วเนี่ยพอครบคุณครูทั้งประเทศยังต้องมาอบรมรีเทนนิ่งรอบ2อีก พ่อแม่ผู้ปกครองของ นักเรียนอีกแล้วก็กลุ่มอื่นๆอีกมากมายเช่นนักศึกษากศน.บ้างเช่นข้าราชการกระทรวงทบวงกรมต่างๆบ้างเรียกว่ามองดูแล้วคิวอบรมเนี่ยเต็มไปเป็น10 ปีเรียกว่าตลอดกาลนานจะใช้อย่างคุ้มค่าตลอด พอพัฒนาเสร็จเรียบร้อยสามารถรองรับผู้รับการอบรมได้ในศูนย์ฝึกอบรมธรรมทายาทพระราชพนาวิสุทธิ์เนี่ยนะ จากเดิมรับพระได้ 1,200 รูปพัฒนาเสร็จเรียบร้อยให้สมบูรณ์แล้วเนี่ยจะรองรับการอบรมพร้อมๆกันได้ 2,000 คน โดยแยกส่วนของพระภิกษุจะอยู่ทางด้านซีกเหนือ ส่วนหนึ่ง แล้วกุฏิเราจะยกขึ้นมาเป็น2ชั้น จะยกกุฏิให้สูงขึ้น ชั้นล่างใต้ถุนเดิมเนี่ยเป็นการเปิดโล่ง สูงถึงท้องคานประมาณ 2.20 เมตรยังเตี้ยไปนิดหนึ่ง จะยกขึ้นอีกสักเมตรหนึ่ง ดีดกุฏิขึ้นเลยข้างหลังตอนนี้ศึกษาเทคโนโลยีใช้บริษัทจากสิงคโปร์มาช่วยศึกษาคำนวณโครงสร้างทุกอย่างเนี่ยจนกระทั่งว่ามั่นใจว่า แข็งแรงเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็ยกกุฏิให้สูงขึ้นมาแล้วก็กั้นผนังทำเป็นห้องดังนั้นกุฏิหลังหนึ่งที่เคยอยู่ได้พระ60รูปเนี่ยจะกลายเป็นรองรับพระได้ 120 รูป คือชั้นล่างก็ทำเป็นกุฏิด้วย แล้วก็ปรับให้เป็นห้องน้ำในตัวเลย ทุกหลังเนี่ยก็จะมีห้องอาบน้ำอยู่ในตัวเสร็จทำให้ประหยัดเวลาในการเดินทางไปอบรม อยู่ในที่พักเสร็จเรียบร้อยปั๊บอาบน้ำท่าเสร็จปุ๊บเนี่ยไปที่ศาลาอบรมปุ๊บเนี่ยทีเดียวจบ ไม่ต้องเดินไปเดินมาไกล ปรับให้เข้ากับสภาพการใช้งาน ดังนั้น ทำให้สามารถรองรับ การอบรมได้มากขึ้น คุณครูเนี่ยในศูนย์ฝึกอบรมธรรมทายาทพระราชวิสุทธิ์เนี่ยนะ ที่ไซส์ใหญ่คือที่สภาธรรมทายาทรองรับคุณครูได้ 1,200 คน แล้วก็ยังมีกุฏิหนึ่งปรับเป็นห้องอบรมรับได้อีก 300 คน เห็นคุณครูรวมแล้วรับได้ 1,500 คน ส่วนของพระภิกษุเนี่ยก็จะมีห้องอบรมย่อยอยู่ที่กุฏิ1กับ11เนี่ยนะหลังหนึ่งให้คุณครูหลังหนึ่งของพระก็รับได้ประมาณ 300 เวลาที่จะอบรมพระทั้งหมดกลุ่มใหญ่ถ้าเกิดถึง 500 600 เนี่ยก็จะไปใช้ที่หอฉัน ก็รองรับพระภิกษุได้เพียงพอ การใช้งานพื้นที่เรียกว่า คุ้มค่าทุกตารางนิ้วเลย ทั้งที่อบรมทั้งที่ฉันรับประทานอาหารแล้วก็ที่พัก จะรองรับได้ครบทั้งหมดรวมถึงทีมงานพี่เลี้ยงพระอาจารย์ผู้ให้การอบรมด้วย ดังนั้นจึงเป็นที่มาของกฐินฟื้นฟูศีลธรรมโลกเพื่อพัฒนาศูนย์ฝึกอบรมธรรมทายาทพระราชภาวนาวิสุทธิ์เป็นที่รองรับการอบรมทั้งพระภิกษุธรรมทายาทด้วยแล้วก็คุณครู ทั้งแผ่นดิน เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้นำธรรมะไปสู่เยาวชนไทยทั้งชาติ จึงขอแจ้งข่าวบุญใหญ่นี้ว่าจะมีการทอดกฐินฟื้นฟูศีลธรรมโลกกัน ในวันเสาร์ที่ 24 พฤศจิกายนที่ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ พวกเรามาร่วมกันนะเอาบุญใหญ่นี้กันเถอะสิ่งที่เรามุ่งหวังปรารถนาจะให้เกิดขึ้นเนี่ยมานานแสนนานบัดนี้กำลังจะบังเกิดขึ้นเป็นจริงตรงหน้าของเราแล้ว แต่ต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจของพวกเราทุกๆคน รวมใจกันเป็นหนึ่งอีกนิดเดียว 2 ปีเท่านั้นเนี่ยเราจะเห็นคลื่นการพัฒนาศีลธรรมครั้งใหญ่บังเกิดขึ้นในแผ่นดินไทยของเรา เจริญพร